สวัสดีครับ มาอัปเดต อีกหนึ่งคลิปนะครับของพราวแพรวฟาร์มหลังจากที่ห่างหายไปโดนครับมื้อนี้ก็สิพามา เบิ่งการ เก็บกวาดนะครับปุ๋ยคอกครับ เพื่อส่งให้ลูกค้านะครับเนาะ มาเป็นยังไงมารับฟังรับชมกันครับ ของเงานี่นะครับเอ่อกระสอบละยี่สิบ สามสิบแล้วก็สี่สิบครับ ตามปริมาตรน้ำหนักของกระสอบนะครับเนาะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเบิง มาเบิงมาติดตาม เปิดประตูให้คู่แน่ เย็บ ขี่งัวครับเย็บกระสอบขี่งัวครับนี่ การบรรจุภัณฑ์นะครับปุ๋ยคอกนะครับจากสดๆจากฟาร์ม นะครับ นี่กระสอบละยี่สิบบาทเลยครับเด้อ ถุงละยี่สิบห้าโล นะครับกระสอบละยี่สิบห้าบาทนะครับ เอ้ยยี่สิบ นะครับ ใช่ลายอยู่ครับนี่กำลังเย็บครับ ตากล่องท้ายไปครับนี่ ยี่สิบนะครับ บรมทรงนะครับ หันไกลๆส่งได้อยู่หันไกลๆก็ คิดค่าน้ำมันจักหน่อยครับ เพราะว่ายี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็ถือว่า ราคากันเอง ราคากันเอง นะครับ มันยี่สิบกิโลผมเลยครับนี่ ต่อถุง เย็บ เราก็เย็บ เย็บเพื่อไปให้เพื่อนแกะง่ายๆน้ำ ผู้เพิ่นซื้อไป แล้วก็บ่ให้มันหัวน้ำ นะเข้าบรรทุกไปนะครับ ก็ต้อง เย็บเพื่อบ่ให้มันบรรทุก บางคนแค่มัดปาก ก็ยี่สิบแล้วนี่ครับ อันนี้เย็บเลย คือว่า ใหญ่พอสมควรหลายเติบเลย ปกติกันบ่ฮู้จักกันกับบ่ ยี่สิบก็คงสิบ่บ่ขายให้ <laughs> มันหลาย เติบ เอ ครับ อันนี้คือการบรรจุภัณฑ์ครับ บรรจุภัณฑ์ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกอันนี้ก็สิดีจักหน่อยครับ เพราะว่ามันมีทั้ง มันหมักยีสต์นะครับ เราหมักได้ปีหนึ่งแล้วครับนี่ หมักได้หนึ่งปีแล้วเนี่ยพวกเนี้ย หนึ่งปีนะครับ ถึงบรรจุครั้งหนึ่ง ที่จริงเรากัน <laughs> ว่าแม่นหนึ่งปีแล้วบรรจุครั้งหนึ่งหรอกครับ ช่วงนั้นมันมันเปียกอยู่เฮากับ บรรจุ เดี๋ยวปีนี้สิหาวิธีการบริหารจัดการเฮ็ดจังไดให้มันได้กรอกได้ตลอดเมื่อปี พอได้เงินใช้ โอเค
โอเค มาจูกอกัน
บรรจุต่อ
หลายเติบจ้ะเกือบร้อยเกือบร้อยถุงแล้วค่ะ
คุณลุงครับเป็นบรรจุให้
โอเคให้คุณลุงช่วยบรรจุด้วยนะคะ
ตั้งแต่ลุงติ๊กนะครับที่กรอกนะ